คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงเหตุผลที่ราคาบิตคอยน์ทำไมถึง dump นะครับก็วันนี้มาแปลกๆมาช่วงเย็นๆนะเนาะถือว่าราคาบิตคอยน์มันร่วงลงมาแรงก็เลยรีบทำคลิปมาแบ่งปันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับหลายๆคนน่าจะจับจ้องกันอยู่ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็วันนี้รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันว่าทำไมบิตคอยน์ถึงโดน dump มาในช่วงช่วงนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับรวมถึงมี altcoin ที่ค่อนข้างแข็งนะครับราคาไม่ค่อยจะลงยังไงก็จับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะก่อนที่จะไปดูการฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่รูปภาพรูปนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ Bitcoin อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน วันนี้กับ หมื่นเจ็ดพัน อาทิตย์ที่แล้วไม่เหมือนกันนะครับนะเลยเดี๋ยวอาทิตย์ที่แล้ว หมื่นเจ็ดพัน ในความรู้สึกโอ้ว้าวมากเซอร์ไพรส์มากนะครับนะแต่ หกหมื่นเจ็ดพัน ในรอบนี้ ไม่ค่อย happy เลยนะเพราะว่าเราลงมาจาก เจ็ดหมื่น กว่าๆนะครับซึ่งถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหน้าตาของกราฟบิตคอยน์ก็ยังทรงขาขึ้นหล่อๆมากๆในตอนตอนนี้นะฮะไม่ได้ว่าจะตกใจอะไรนะสำหรับคนที่เป็นสาย spot แต่ก็โอเคแหละคนที่เทรด future อาจจะเซ็งๆในช่วงช่วงนี้นะครับยังไงก็จับจ้องบิตคอยน์เอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับซึ่งถ้าเราดูตอนนี้นะครับ liquidation heat map ราคา Bitcoin ก็กวาดลงมากิน long ไปเต็มที่แล้วในตอนตอนนี้นะครับอีกนิดนึงคือ หกหมื่นห้าพัน นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะลงมาถึง หกหมื่นห้าพัน ได้เลยหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เปิด long ในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าโดนกันไปเรียบๆแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูด้านบนเนี่ยก็ยังเป็นจุด peak มากๆนะครับสำหรับสาย short ทั้งหลายเนาะก็ไม่รู้แหละนะว่าจะขึ้นไปกินสาย short หรือเปล่านะครับยังไงสาย short ก็ ดูดู ให้ดีแล้วกันนะครับนะว่าราคาบิตคอยน์จะ rebound comeback กลับไปได้หรือไม่นะครับซึ่งพอราคาบิตคอยน์มันลงมาขนาดนี้นะครับก็เลยได้ส่งผลให้ funding rate ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับกลับมาอยู่ในแดนเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะถือว่าก็ปกติแล้วนะครับตอนแรกนี่ไป peak อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอ พี อาร์ นะถือว่าโหดมากนะครับตอนนี้ comeback กลับมาแล้วก็ถือว่าเป็นการ flush out นะครับแล้วก็เป็นการ reset ตลาดได้ค่อนข้างดีไม่ให้มัน overheat มากจนเกินไปนะครับนะแต่ก็โอเคแลกมาด้วยสาย long ที่ค่อนข้างเจ็บปวดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราวๆ หกร้อยสี่สิบเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับยังไงก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าราคาบิตคอยน์จะ comeback กลับมาได้หรือเปล่านะครับซึ่งเหตุผลที่ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมาเนี่ยเหตุผลแน่ชัดจริงๆคงจะบอกไม่ได้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ อี ที เอฟ ที่มีการ inflow เข้ามาในของเมื่อวานนี้นะครับตัวเลขออกมาเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่า มันมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ค่อยเยอะนั่นแหละนะครับถ้าเราดู inflow อยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองถ้าเราเทียบกับ วันที่สิบสามนะครับหกร้อยกว่าล้านวันที่สิบสอง หนึ่งพัน ล้านวันที่สิบเอ็ด ห้าร้อยล้านถ้าเราดูวันนี้มันเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านนะครับก็อาจจะทำให้คนกลัวนั่นแหละนะว่าเฮ้ยแบบนี้แรงซื้อ อี ที เอฟ จะเริ่มหมดแล้วหรือเปล่าซึ่งพูดกันตามตรงผมว่า มันเพิ่งจะเริ่มหรือเปล่าเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันเนาะ แต่ผมคิดว่ายังไม่น่าจะจบเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ก็เป็นในเรื่องของคนโอน Bitcoin เข้าไปยัง Binance นั่นแหละนะครับนะ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย ตอนที่ dump ล่าสุดรอบนี้นะ มีคนโอนเข้าไปกว่า สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด Bitcoin นะครับนะ แล้วก็ dump ลงมาประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับนะ ก็ให้เห็นเลยแหละว่าตลาด Bitcoin ค่อนข้างเล็กนะครับ ใช้เงินหมื่นล้านก็ dump ได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันตอนที่มีการโอน Bitcoin เข้ามาใน Binance ราวๆสัก สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก Bitcoin เนี่ย ตอนนั้นก็ dump เช่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะ dump ปึ้งแล้วก็ขึ้นมาเป็น V shape ซึ่งผมไม่รู้ว่า dump รอบนี้จะขึ้นมาเป็น V shape ได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะว่าเขา dump เพราะอะไรนะครับนะหรือว่าจะกลัวในเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ที่กำลังจะมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะครับนะก็ยังไงจับจ้องในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยให้ดีแล้วกันแต่ส่วนใหญ่ก็คาดการเอาไว้ว่าจะไม่ได้ขึ้นอะไรหรอกนะครับก็คือจะคงดอกเบี้ยเอาไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะฮะก็ส่วนใหญ่นะผมเท่าเท่าที่ผมดูเนี่ยส่วนใหญ่พอมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เนี่ยหลังจากนั้นมันมักที่จะ พัมนะคือโอเควัน เอฟ โอ เอ็ม ซี อ่ะอาจจะไม่ค่อยดีแต่พอหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี อ่ะมันชอบที่จะพัมเหมือนกันอันนี้ก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุผลละกันที่คนค่อนข้างกลัวในเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้นะครับซึ่งถ้ามัน dip ลงมากว่านี้ผมว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่าตอนที่มัน dip ลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะเราๆสักสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับมันสัก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยราวๆประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงในรอบล่าสุดนะครับหรือว่าในรอบตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม อะไรแบบนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่จะ dip ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งถ้าเราดูค่าเฉลี่ยโดยรวมทั้งหมดเลยนะจะอยู่ที่ราวๆ สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ dip แต่ละครั้งนะครับซึ่งถ้ามัน dip เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆเราอาจจะต้องจับจ้องแล้วว่าเฮ้ยมันจะเริ่มกลับมาได้แล้วหรือยังนะครับซึ่งถ้าดูนะครับตอนนี้ราคา บิตคอยน์เนี่ย dip มาจากช่วง peak เนาะอยู่ที่ราวๆสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าจะลงอีกได้ไหมก็มีโอกาสจะลงไปอีกได้นั่นแหละนะครับไม่ได้ dip อะไรมากมายนัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับจริงๆเคย dip แรงกว่านี้นะถ้าเราดูในช่วงตอนวันที่ห้านะครับอันนั้น dip ลงมาประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แวบเดียวอ่ะคือแบบวันเดียวอ่ะแรงมากนะครับซึ่งรอบนี้ไม่ได้แรงเหมือนรอบนั้นนะนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะ recovery หรือว่าจะลงมาอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ วันอาทิตย์แล้วนะครับหรือว่าเป็นวันหยุดซึ่งวันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็โอเคแหละถ้ามัน dip แบบนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะได้หายใจหายคอบ้างนะครับ แต่บางทีเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบน่าเบื่อแล้วก็ราคาอาจจะค่อนข้างเป็นในทิศทางที่ลงซะมากกว่านะครับแต่อาจที่จะไม่ได้ลงเยอะเหมือนกับวันศุกร์แล้วนะครับนะก็เลยดูว่าทิ้งราคา บิตคอยน์นะครับนะทิ้งทวนก่อนจะจบสัปดาห์เลยนะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้จะออกข้างให้ได้หายใจหายคอ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งถ้าราคาบิตคอยน์มันลงไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยหรือว่าเหมือนอย่างค่าเฉลี่ยก่อนๆหน้านี้ปกติประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะราคาบิตคอยน์ก็อยู่ราวๆสัก ห้าหมื่น ปลายๆประมาณนั้นนะ หกหมื่น ต้นๆอืมก็ต้องรอดูว่าจะถึงหรือเปล่าคงจะตอบไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต่อให้มีการ dip ลงมาแรงขนาดไหนนะครับมี whale เจ้าหนึ่งนะครับมิสเตอร์หนึ่งร้อยนะครับเหตุผลที่ได้ชื่อว่า whale มิสเตอร์หนึ่งร้อยเพราะว่าซื้อบิตคอยน์แต่ละไม้เนี่ยซื้อแค่หนึ่งร้อยบิตคอยน์นะครับแต่ละรอบแต่ละรอบนะซึ่งถ้าเราดูนะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับซื้อเข้าไปแล้วกว่า เก้า ครั้งเพื่อนๆหรือว่าเก้าร้อยบิตคอยน์ในณขณะนี้นะครับถือว่าโหดมากๆนะเพื่อนๆนะก็ซื้อมันไปตลอดเพื่อนๆนะครั้งละหนึ่งร้อยบิตคอยน์หนึ่งร้อยบิตคอยน์ซื้อสม่ำเสมอวันนี้ก็ซื้อ dip เท่าไหร่ก็ซื้อนะครับซื้อมาเรื่อยๆนะถ้าเราดูนะครับข้อมูลนะฮะจากทางคุณโอลิเวอร์นะฮะเรียกได้ว่ากระเป๋านี้มิสเตอร์วานหนึ่งร้อยเนี่ยซื้อบิตคอยน์ตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วแล้วเพื่อนๆในช่วงเดือน November นะครับ โอ้โหโหดมากนะครับซึ่งเขาก็มองแหละเนาะว่าน่าจะเป็น small country หรือเปล่านะครับนะหรือว่าเป็นหน่วยงานรัฐประเทศใดประเทศหนึ่งหรือเปล่านะครับซึ่งผู้นำตรงคงไม่มีใครตอบได้นะครับว่า วานเจ้านี้เป็นใครนะครับนะก็ไม่รู้แหละนะก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันแต่ก็ถือว่าวันนี้ที่ราคา dip ลงมาแรงๆเนี่ย whale เจ้านี้ก็ยังซื้ออยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้นะครับถ้าเราดูเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าจะเป็น สหรัฐหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่สหรัฐนะครับคิดว่าอาจจะเป็นประเทศที่ น่าจะเล็กกว่านั้นนะคิดว่าแบบนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เหรียญที่ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดที่ dip มาในช่วงนี้กันบ้างนะครับที่ยังบวกอยู่ก็คือเซนะครับนะแล้วก็วิฟนะครับนะนอกนั้นแดงหมดแต่ก็ถือว่าไล่เรียงตามความแดงมากแดงน้อยแล้วกันเนาะตัวที่ไม่ค่อยจะแดงเลยก็คือมีเซมีวิฟแล้วก็มีโซลาน่านะครับนะก็ยังแรงอยู่ในช่วงช่วงนี้ยังไงก็จับจ้อง กลุ่มที่แข็งๆกันเอาไว้ดีแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาที่มัน recovery กลับมากลุ่มแข็งๆก็มีโอกาสที่จะกลับไปได้แรงๆกว่าชาวบ้านเขานั่นแหละนะครับนะซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะกลับมาหรอกเนาะก็เสาร์อาทิตย์นี้แค่ไม่ dump ไปกว่านี้ผมว่าก็ happy แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะฮะจากทาง Stock Money Lizard นะครับในเรื่องของ pattern ที่มันชอบเกิดขึ้นในช่วงก่อน bull run นะครับนะ ถ้าเราดูนะครับตั้งแต่โซตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก่อนที่มันจะพังก็คือจะทำสามเหลี่ยมใหญ่ๆนั่นแหละนะฮะที่หลายๆตัวก็ทำกันมาอยู่ในตอนนี้นะแต่มันแค่อยู่ในโซนที่แบบกำลังจะเบรกแหละไม่เบรกแหละนะครับอย่างโดสอะไรแบบนี้นะฮะนะซึ่งถ้ามันพัมขึ้นไปเนี่ยยังไงถ้าใครมองว่าโอ้โหพี่เข้มผมตกรถแล้วมันเบรกขึ้นไปแรงนะครับยังไงใจเย็นนะครับมันอาจจะย่อลงมาแล้วก็ไปต่อก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเราดูนะโซตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำ pattern นี้พัมขึ้นไปเป็น ร้อยเอ็กซ์ ลิงก์ตอนปี สองพันยี่สิบ พัมขึ้นไปเป็น ร้อยเอ็กซ์ นะครับโดสตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำทรงสามเหลี่ยมพัมขึ้นไปเป็น ร้อยเอ็กซ์ นะครับคือโอเคแหละมันอาจจะเบรกมาได้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะตกรถอะไรเพราะว่ายังไงมันมีโอกาสที่จะย่ออยู่แล้วคือหลายๆตัวตอนนี้มันเป็นอาการคล้ายๆแบบเนี้ยเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาอยู่ในโซนตรงเนี้ยแต่มันยังไม่ย่อลึกๆนะครับซึ่งถ้า มัน เบรกขึ้นมาแล้วแล้วมันกำลังจะย่อลึกๆเนี่ยอันนี้จับจ้องเอาไว้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะ time frame day ถ้ามันย่อจน store oversold หลังจากที่มันเบรกไปแรงๆเบรกกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้ยังไงจับจ้องมันอาจที่จะลงมา แล้วก็ไปต่ออย่างรุนแรงก็ได้นะครับจับจ้องกันเอาไว้ดีนะเพราะว่าผมเห็นหลายตัวก็ส่งคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่อยากที่จะพลาดกราฟสวยๆยังไงอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord กันได้ เพียงวันละสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการ support หรือว่าใครที่เป็นสายเทรดอยู่แล้วก็ลองดูเลนลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับก็สามารถที่เข้าไปดูในกลุ่ม Discord เพื่อจะดูกราฟต่างๆกันได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงสวัสดีวันศุกร์แล้วก็ขอให้วันเสาร์ที่นี้เป็นวันที่ดีและกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ